รัฐบาลนี้ได้แถลงนโยบายว่า เราจะยึดหลักนิติธรรม และก็ จะยกระดับหลักนิติธรรมของเราให้เข้มแข็งคราวนี้ คำว่าการ แก้ปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดเนี่ย คำว่าเด็ดขาดเราเนี่ยก็คือดำเนินการตามกฎหมาย ไม่ได้มีการดำเนินการนอกกฎหมายและที่สำคัญอยากจะเรียนให้ทุกคนมั่นใจว่า วันนี้เราได้มีพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผมเอง นั่งเป็นประธานคณะกรรมการสูญหาย ทุกเรื่อง ถ้าหากมีการร้องเรียนอย่างน้อยที่สุดการจับกุม จะต้องมีกล้อง จะมีภาพให้ญาติเขาดูแล้วก็อันนี้ก็เป็นหลักประกัน แล้วก็ผมก็กลับเรียนว่า ในประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยที่ผมไปประชุมเราก็ยังยกว่าพวกเราต้องยกหลักนิติธรรมขึ้นมาด้วยนะฮะก็อยากจะกลับเรียนเผื่อไม่ เรื่องอดีตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องณปัจจุบัน เรา เข้าใจแล้วก็เราก็จะใช้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดแต่ว่าเนื่องจากเรื่องยาเสพติดผมคิดว่ามันเป็นภัยมันเป็นความรู้สึกของประชาชนทุกคน เชื่อว่าประชาชนจะมีส่วนร่วมครับ
ท่านทวีจะขอตอบใช่ไหมครับเชิญครับ
กลับเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ท่านเพื่อนสมาชิก ก็ต้อง ขอขอบคุณทาง ท่าน อังคณานะพี่อังคณา คืออยากจะเรียนว่า รัฐบาลนี้ได้แถลงนโยบายว่า เราจะยึดหลักนิติธรรม และก็ จะยกระดับหลักนิติธรรมของเราให้เข้มแข็งคราวนี้ คำว่าการ แก้ปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดเนี่ยคำว่าเด็ดขาดเราเนี่ยก็คือดำเนินการตามกฎหมาย ไม่ได้มีการดำเนินการนอกกฎหมายและที่สำคัญอยากจะเรียนให้ทุกคนมั่นใจว่า วันนี้เราได้มีพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผมเอง นั่งเป็นประธานคณะกรรมการสูญหาย ทุกเรื่อง ถ้าหากมีการร้องเรียนหรือมีเราก็จะอย่างน้อยที่สุดการจับกุม จะต้องมีกล้อง จะมีภาพให้ญาติเขาดูแล้วก็อันนี้ก็เป็นหลักประกัน แล้วก็ผมก็กลับเรียนว่า ในประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยที่ผมไปประชุมเราก็ยังยกว่าพวกเราต้องยกหลักนิติธรรมขึ้นมาด้วยนะฮะก็อยากจะกลับเรียนเผื่อไม่ เรื่องอดีตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องณปัจจุบัน เรา เข้าใจแล้วก็เราก็จะใช้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดแต่ว่าเนื่องจากเรื่องยาเสพติดผมคิดว่ามันเป็นภัยมันเป็นความรู้สึกของประชาชนทุกคน เชื่อว่าประชาชนจะมีส่วนร่วมครับก็ขอกราบเรียนให้ทราบครับ